แบบนี้ แบบนี้เจ้า
แบบนี้
งามเลยสี
เอ้ย
นี่แบบนี้ บ่สุกอะ
เติมน้ำคำปกติ
นี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่
หม้อข้าวต้มคือกันล่ะวะ
ตัวนี้ข้าวต้มคือกันบ่ เออ นี่น่ะ พดบัวบัวบัวอยู่แบบนี้ แป๊บเดียว เออ นี่ อันบ่สุกอะ
แบบบอกแล้วแน่ แบบนี้เด้อแม่น้องนิวเชียว
แบบนี้จักอยู่ไสมาหรือยังมื้อนี้น่ะ มาแล้วบ่ นั่งไปไหนบาดแผลบ่ได้มีหรอวะ
บ่ บ่ได้มี
อยู่แต่เนาะ เห็นในคลิปแล้วตกใจ
โอ้ย อันคือมื้อนี้เนาะ กวดความดันมื้อนี้ ความดันน่ะ บ่ คือมื้อนี้นะ กวดน่ะ 130 มันนั่งจากอะ รถถูรถไถบ่ได้รถ ไปกวดน่ะพอดี 190 มันขึ้นซัดวูขึ้น
แต่เฮาตกใจเด้ เฮาตื่นเนาะ
หัวใจนี่นั่นออกฮอดออกล้นบุ่นบุ่นเขาคือสิเป็นอื่นนี่ได้ บัดออกมาเห็นลูกมันยังสั่นบัดนี้นะ สั่นนะ ตกใจได้
เงินต้นทองให้รุ่งให้เรืองเด้อ
นี่เด้ของข่อยกะต้นหนึ่ง ต้นน้ำลาว
สิ่งใดบ่ดีก็ให้จะให้แจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
มัน
จับบ่ได้บ่ทันก็ให้เห็นบัด
อันนั้นนะติ ใจเย็น <laughs> คนละเรื่องกัน
เอา เฮาเฮ็ดบุญได้ให้แบบเปิดหูเปิดตา
ให้มันเปิด ให้มันสะอาดสะอ้าง เปิดโปร่งติ
อันใดที่มันยังมืดมันมัว
สั่นแล้ว
ให้มันแจ้งมันจ้วง จ่มมันนี่เฮ็ดบุญนี่แล้ว เฮ็ดบุญก็อยากได้บุญแหละเว้า เออ ก็จ่มได้บุญแล้ว
บ่มก เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ หม้อบักใหญ่อีกแล้ว พบพ้อกับหม้อข้าวต้มเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อก่อนนั่นก็หม้อข้าวต้ม มามื้อนี้ก็หม้อข้าวต้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังใด ตัวนี้คือพอสุกได้มันบ่
ว่าเด้อ
ชิมมังกรติ แกะมังกรบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตัดภาพมาทางหม้อข้าวต้มเฮาพี่เด้อมื้อนี้เนาะ เข้ากับบรรยากาศอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อุ่นซุยซุยอยู่มื้อนี้เนาะ คันยามฮ้อนนี่ก็บ่มีไผอยากอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เตาไฟแบบนี้ ยามหนาวก็มีแม่ครัวหลายแน่ แม่นเบิดเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือเพิ่นสิได้เวลาเซอะขึ้นแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อน โอ้ย ยังบ่สุก
ยังข้างอยู่นี่นะ
ยังข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย ย่านเซอะทางเทิงไปจักเนาะ เออ ยังอยู่ ยังอยู่ เตอ ยังบ่สุก อย่าบอกได้ว่าห่อข้าวต้มบ่สุกแล้วแตกตื่นคือแม่เอ้ยนิว เออ บ่สุกก็สุมไฟใส่ เออ ซั่นแหละ อันนี้โลดเฮือนแม่อันน่ะ เฮือนหยัง เฮือนพ่อสาววันคำเนาะ บ่สุกเพิ่นว่าข้าวต้มแกะออกมาบ่สุกว่าแตกตื่นว่าซั่น ว่าแตกตื่น เออ อันนี้มีแต่บ่ได้แตกตื่นอันนี้พี่น้องเอ้ย
ไฟใช้ดิ
นี่
มันยากหยัง
เฮ็ดแบบนี้ดิ แบบนี้ แบบนี้เจ้า
แบบนี้
งามเลยสิ
เอ้ย
นี่แบบนี้บ่สุกอะ
เติมน้ำคำปกติ
นี่ตัวนี้ก็แม่นบ่
หม้อข้าวต้มคือกันล่ะวะ
ตัวนี้ข้าวต้มคือกันบ่ เออ นี่น่ะ พดพัวพัวพัวอยู่แบบนี้ คักเด้อ เออ นี่ อันบ่สุกอะ
แบบบอกแล้วแน่ แบบนี้เด้อแม่น้องนิวเชียว
แบบนี้จักอยู่ไสมาหรือยังเนี่ย มาแล้วบ่
อ๋อ ตอนเว็นได้นี่ ตอนเที่ยงไงนี่เนาะ
แต่ว่ามีทั้งไหม้ทั้งดอง
รวมกัน
เพิ่นกำลังต้ม อันนี้หม้อหน่อไม้
นี่หม้อข้าวต้มคือกัน
นี่เด้อ เออ นี่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มคือกัน เห็นบอกว่าเอาฟืนมาใส่
ความได้
แบบนี้ ให้แตกตื่นเฮ็ดหยัง
หากระเป๋ายังเฮียนะ เอาขึ้นนะ
ฮะ
กระเป๋านะตรง
กระเป๋าข่อยบ่
บ่ กระเป๋าอันใส่ข้าวต้มบ่จ๊ะ
ควันลุกกลัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็เพื่อนประตูมันคือเก่า มื้อนั้นส่งสการ มื้อนี้เฮ็ดบุญแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อ มา นั่นทางหน่อยเฮากันนี่เนี่ย ไปนำไปตื้อ
เออ ต้นมาให้นะ ไปแล้ว
เลิกจากโรงเรียนก็ได้เอาต้นมาให้อีกเลย
เฮาน่ะบ่เอาอยู่แล้ว
ต้นเงินต้นทอง คือว่าเอาเงินเอาทองมาจอง
โดย
โอ้ เมื่อเวลามีค่าจ้าง ยัง เพราะว่ามื้อนี้แวะตลาดเลย ซื้อของมาฝากเพิ่น เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวข้าเอาไปเอาต้นมาให้เด้
บ่ได้ไปเรียน มื้อวันจันทร์จะไป
เอ้า บ่ได้ไปเหรอ
คือพักเฮิงแท้
หลายมื้อแท้ พักอย่างเงี้ย
พักทั่วหลายมื้อเดี๋ยวนี้
เออ พูดได้ปะเต้ เจ้าสิห้อยต้นได้บ่
ไปห้อยต้นแหละ มันเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่
เพิ่นบ่แพ้เพิ่นเนาะ
กาแฟได้
มีใบไม้บ่
กินบ่ได้ แม่ยังบ่กิน
สบายดีตู้ สบายดีจังได๋ เป็นจังได๋ ฟื้นมาเลย
บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดแล้วว่าเนาะ
เจ็บพอนั่นแหละ หัวเข่ากับขาโพกแล้ว ไปซักยาอะไรก็เซา นางเย็นนั่น
เอาก็ต่อให้หมอนี่ ต่อเส้นหาอันนี้
ไปโฮงหมอเลย
ไปโฮงหมอ บ่แม่นไปยื่นยาดอก เลย
บ่เฮ้ย เอาตัวนี้ ตัวนี้นะ
ว่าเห็นในคลิปสาวบุญมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกอกตกใจ เห็นทางแม่ตู้ โอ้ย ไห้
จักไห้จักฮ้องติ
อันตกใจว่าตกใจ ตกใจบ่แม่นหยัง ตกใจไห้น่ะ ตกใจ
ตื่นบ่
ชีวิตนี้มาบ่เคยรถเป็นอย่างนี้จักเทื่อ
เฮาตกใจนะ
บัดนี้ออกมาบัดมันเห็นหน้าลูก มันตื่นเต้นแบบว่ามันยังเอื้อกขึ้นจังได๋
แบบว่านั่นน่ะเนาะ แล้วก็เนาะ บ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะ ตกใจอยู่ เห็นในคลิปนำสาวบุญว่า เอ้า เห็นสาวใบโทรมา อันหยัง สาวเย็นเนาะ สาวเย็น เป็นจังได๋สาวเย็น
เย็นนั่น อันนี้เย็นนั่น กับอันรองเกิบลาวนี่ขาด
รองเกิบจนขาดว่าซั่น
บัดนี้ตีนนี่นะ อันมาตีนตู้นี่ เกิบน่ะอยู่มาพื้นรถจักร หมอหนึ่งน่ะตกกันพุ่น
เขาไปเลยบ่ คนชนไปเลย
บัดนี้ชนแล้วก็ฟ้าวไป ฟ้าวไปว่า งวกบัดนี้ก็ฟ้าวไปเด้อ งวกบัดนี้ก็พุ่นไปเลย เจอกันคือเก่า
ไปเจอกันคือเก่า
เจอแล้วก็ย่าไป เจ็บไปมัน เพิ่นน่ะยกเจ็บได้เพิ่น 15,000 ได้เกิบ รถมันหนีบนะ
บ่ได้เป็นหนักปานใด บาดแผลบ่ได้มีดอก
บ่ บ่ได้มี
อยู่ซั่นเนาะ เห็นในคลิปแล้วตกอกตกใจ
โอ้ย อันคือมื้อนี้เนาะ กวดความดันมื้อนี้ ความดันน่ะ บ่ คือมื้อนี้นะ กวดน่ะ 130 มันนั่งจางอะ รถถูรถไถบ่ได้ รถไปกวดน่ะพอดี 190 มันขึ้นซัดปูขึ้น
แต่เฮาตกใจเด้ เฮาตื่นเนาะ
หัวใจนี่นั่นออกฮอดออกล้นบุ่นบุ่น เขาคือสิเป็นอื่นนี่ได้ บัดออกมาเห็นลูกมันยังสั่นบัดนี้นะ สั่นนะ ตกใจได้
ทางเฮาก็เห็นแต่ตกใจเนาะ ว่าทางอันตู้เพิ่นบ่ได้เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะ แม่น หรือว่าเจ็บแข้งเจ็บขา หรือว่ารถ
บ่
มันใหญ่บ่วะ รถจักรคือกันเนาะ
รถจักรคือกัน แบบว่าหมอนี่นะ หมอเย็นนะ ลาวสิห้วย ลาวบ่ได้แล่น
บ่ได้แล่นไวนะเนาะ
บัดหมอมามันดันสั่นปึ้งโลดว่า
เบรกบ่ทันเนาะ ได้กันเนาะ
บ่ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเดียวหลัง เพิ่นเว้านะ
เออ เดียวหลัง บ่ได้เบิ่งหน้า
บัดผู้
ย่านว่างวกเบิ่งทางหลัง
บ่ได้หน้าหลังจัง อีตาเฒ่าห่านี่บ่เบิ่งหยังจักโตว่ะ
ทันคนเฒ่าบ่
บ่ ว่างวกขึ้นมาไวเด้
วัยรุ่น
อีกหน่อยนะ
วัยรุ่นขับรถไวเนาะ ยังใส่ทางนั้นวิบากวิบากอยู่
จักขายเสื้อขายแพรก็มีพุ่นน่ะ
เหมาเสื้องาม ต้องอยู่แล้วกับบรรยากาศเนาะ
ใส่ได้กับป้าไว้ขายคือเก่าติ
โอ้ อันนี้เอาไว้ใส่แต่
เออ คือของแม่ค้าเพิ่นบ่ แม่ค้าเพิ่นใส่เป็นพรีเซนเตอร์แหละ
เอาทั้งขายทั้งอัน
สิบ่ซื้อยังแม่ค้าใส่
แล้วใส่ได้รับปลดไว้คือเก่าบ่
งามอยู่นะ บางทีนะแม่ค้า ตู้ซื้อให้แน่จักโต เอาโลด เอาโลดบ่ เนี่ย กินแล้วก็งาม ใส่เลย
คนบ้านเฮาอยู่เด้ แล้วน้ำท่วม
เดี๋ยวไปดึง
ได้ เฮาไปหายังจะได้ไปกรุงเทพ ไทยยังว่านั่นนี่อยู่บ้านอยู่ติดหนี้
กุ้งไก่จักสามเทื่อนี่ก็ได้เลย
ไปค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลือกเสื้อผ้าเพิ่นก่อน เฮาไปนี่ก่อนไป หาแลกเงินแลกคำก่อน ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพเข้ามาทางในพี้ได้บาดนี้ หากองเพราะว่าปะเตอนะ อ๋อ กองบุญเพิ่นหากองว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอา ทางแม่น้องเซอก็แลกเงินมาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ 20,000 กีบ ใส่ต้น ปะเตอใส่ต้นเท่าไหร่ 10,000 บ่ของเจ้า ใส่ส่ำใดก็ได้บุญคือกันเนาะ โดยใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่ศรัทธาเฮาพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ห้อยต้นห้อยแคอยู่คือกัน เฮ็ดต้นนำลูกหลานหลายเนาะ สบายดีสิแดะ กินข้าวกินน้ำได้บ่ <laughs> หมู่เจ้ากินฮอดได้บ่ลาวน่ะ สิส่งบ่าวสิแดะนี่บ่ไปหาเฮ็ดเวียกนำ ไปขายข้าวนำลาวไปบ่ ไปนำเสี่ยวเจ้า เสี่ยวโทนน่ะ เสี่ยวกินฮอดบ่เสี่ยวน่ะ เศร้าแหละ ตกมาปีใหม่นี่หมู่บ่มาเด้ สงกรานต์หมู่เจ้าว่าสิมาอยู่ ถ้ารอเด้อ สงกรานต์เด้อ เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอันเอาเงินใส่ถุงบ่ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ต้องใส่อันระบบของลูกไผ่แล้วแหละ จักหยังชื่อแล้วนะ สุหม่องสุบอน แม่นแล้วล่ะค่ะ แม็กก็มีบ่ บุญชู บุญค้ำบุญชู เออ ชื่อแล้วนะ เมื่อวานนี้เราไปแผ่บุญคักซ้ำ
โอ้ ได้แล้ว
ทางนั้นก็หลายต้นหลายแคพี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ด อ่ะ ใส่ข่อยแน่ปะเตอะ ยังบ่พอบ่ นะ 2,000 นะ สิเหลือน่าจะเอาออกแล้ว ใส่หลายๆ ด้วยเลย ใส่หลายๆ ด้วยเลย ของเจ้าบ่นี่นะ แล้วจากต้นของเจ้า ต้นเดียวเลยติ ต้นเดียวแล้ว ผู้ละต้น กองบุญเบิดบ่นั่นเพิ่นน่ะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวห้อยต้นกันซะ ก็มีแม็กบ่นี่ เก็บๆ ถ่าต่ออาอิน ตุ้ยเด้อค่ะ เตอร์ เจ้าเฮ็ดทั้งหัวทั้งหางบ่นี่
จักแล้ว ถือบ่
ให้อยากมาพี่ว่าคือว่ามาค่ะ
ลมๆ ใหม่เดี๋ยวไปเนาะ
หมู่เปลี่ยนกันนี่แหละ แม่นสิว่าเฮ็ดลูกว่า มาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละ น้องวินอยากมาแต่ว่าพ่อเพิ่นเอาอยู่ มาก็เปลี่ยนกันเอาแล้ว โยนให้ป้าให้น้องเน่เดี๋ยวนี้แหละ ป้าไปส่งเอื้อยเด้วะ เดี๋ยวมาแลงสิไปรับน้องเชอมาพี่ว่ะ พาไปส่งเอื้อยเลยว่ะ เชื่อมัน
เห็นจ้ะ ระวังในมือเด้
เด็กงัวบ่มีบ่ เด็กงัว
เด็กกวางหั่นเลย
เด็กกวางติ เพิ่นบอกเลขจักหนาเลย งัวเข้าไปสองรอบ เสียงเงียบเงียบ เป็นต้นนะ เงินต้นทองให้รุ่งให้เรืองเด้อ
นี่เด้ ของข่อยกะต้นหนึ่ง ต้นน้ำลา
สิ่งใดบ่ดีก็ให้จะให้แจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มัน
จับบ่ได้บ่ทันก็ให้เห็นบัด
นั่นแหละติ ใจเย็น <laughs> คนละเรื่องกัน
เอา เฮาเฮ็ดบุญได้ให้แบบเปิดหูเปิดตา
ให้มันเปิด ให้มันสะอาดสะอ้าง เปิดโปร่งติ
อันใดที่มันยังมืดมันมัว
นั่นแล้ว
ให้มันแจ้งมันจ้วง จ่มมันนี่เฮ็ดบุญนี่แล้ว เฮ็ดบุญก็อยากได้บุญแหละเว้า เออ ก็จ่มได้บุญแล้ว
อันที่ยังอยู่เรื่องของเรื่องนี่เบิ่งนี่
เออ นั่นแหละ อันนี้คือ
ไผก็ได้น่ะเนาะ
เออ อันนี้ก็เรื่องลึกอยู่
เพิ่นได้ต้นงามแน่ หมู่เลือกให้เพิ่น
เออ อันที่ได้เพิ่นเลือกบ่ได้เด้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เลือกให้นะ โอ้ย สำคัญจะได้สูงเท่าใดหาฮักคืน ฮักช้ำ อย่าพอให้อีกแต่ต้นเพิ่นฮักอ่ะ เออ จากที่ได้บุญได้บาปอีกแหละ มื้อนี้จักสิเฮ็ดจังได๋ ปลาแดกขอมใส่หยังแล้วมื้อนี้
<laughs> มื้องานนั่นน่ะเฮ็ดปลาแดกขอมใส่ลาบแล้วติ
มื้องานนั่นเฮ็ดปลาแดกขอมใส่ลาบ เพิ่นก็ซ้ำบาทไง จักสิแม่นบุญ จักสิแม่นบาป แซ่บเชย สงสัยอัน ลาวมักใส่ลาบใส่ปลาแดก
เอาน้ำมาบีบเลย ไม่เธอจะขัดแล้ว เอาเลยค่ะ บีบไม่ค่อยเลย
ไป เออ ใส่ซอง ใส่ซองเราลืม
มันเด้
พอแล้วเนี่ย มันยังเหลือนี่นะ
จักใส่ใบหนึ่งก็ได้ เฮ็ดเทื่อละใบกัน
เอาลูกแม็กเบิด มีแม็ก ลูกแม็กบ่ ลูกเบิด
เพราะว่าใบเดือนคนเดียวละใบมันจบเด้อ แล้วไปพุ่นแล้ว เชื่อมานี่มันก็เปื้อนแล้ว
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ลูกลงแล้วอะ ฉันมันกินลูก อย่าขึ้นไปมื้อหน้านะ ลูกแต่รูปขึ้นเทิงเด้อ
ยังเลยรูป
บ่อยรูปข่อยได้จับเพิ่นได้
รูปแล้วเนาะ
ขึ้นแต่ว่ารูปลง มันจะลงได้ติเฮ้ย จะลง ตามว่าแล้วตามโบราณ
โอเค งาม โอ้ย งามเนาะ เอ้า เฮาโดดใส่สองใบ สองใบ โดดลืมมาตัวนี้ต้องใบเดียว ครบอยู่บ่ ประตูบ่
ครบอยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเค 20
เอาเข้าไปบ่
เอาไป เอา เพิ่นจดอยู่ไสนี่
จักดิ
จดเองเลย
เอ้า
จดเองก็อย่าว่าหัวใหญ่เพิ่นเนาะ
ย่านว่าเพิ่นมีปึ้มหัวใหญ่แล้วเพิ่น เฮาคือบ่จดใส่หั่นแล้วนะ มันจะได้แบบว่ามีชื่ออยู่หั่น
เพิ่นมาเขียน
เบอร์อันนั้นเพิ่นเอิ้นอ่านต้นอ่านนั่น เดี๋ยวจะเอาเข้า เอาให้เราใส่ก่อน มา
แม่จะอยู่
นี่เราเนี่ย
ต้นเท่าไหร่นี่เจ้าให้ใส่ ต้นละ 10 บ่
นี่ใบละซองแล้วเนาะ
เจ็ด แปด เก้า 10
ฝากให้เด้อเครื่องอะเด้อ
คุณ
ไว้ได้ปวดแขนได้นี่
ดีแท้เนาะ
ป้าได้จับให้นี่น่ะ ไม่บ่ได้บ่ จุ๊บๆ เด้อบ่ จุ๊บ
ๆ นอนเด้เนาะ นอนเด้ อิจฉาเด้ อายคนบ่มีผัวดีกว่า บ่บ่แน่ ป้าจ้อยแล้วมีผัวนะ
ขับลงแล้วก็เฮ็ดคลิปให้อยู่เด้อ เฮ็ดคลิปให้ติดมาเด้อ ว่าหยังกะบ่กะบ่ได้จังซี่เนาะ
มาตากผ้าตากแพร
บ่มีแต่ให้เราไปเขียนเอาได้แล้ว
สอง สี่ หก แปด 10
ไผเฮ็ดกับไผบ่ ไผเฮ็ดไผบ่ มันจังจื้อนะ มันต้องเข้าไปมัดดอกไม้
เอ้า เอาตัวมาจ้ะ
ยังบ่ได้มัดแล้ว
ใช่ มาจับใส่กันแม่ป้า
เอ้ย พอดีเป็นตาแพง
ไอเตอร์ลงไปว่าบ่มีต้นน้อยเนาะ
เนาะ
งาม
ไอเตอร์บ่ ยังเราจะหาใหญ่ไปจัก ไอเตอร์ลงไปหาเด้
ไป
มาในบ่ จดหัวขัวเพิ่นบ่
ใช่ ข่อยถือมาที่นี่ค่อย
ของเจ้าบ่นะ
ของเจ้า
นึกว่าถุงเพิ่น เพิ่นใส่ถุงของเพิ่นที่ เพิ่นบ่เห็น ไปค่ะพี่น้องเอ้ย เอานี่เข้าไปใน
ไป ถือเข้าไป
รักษา
เมื่อนั้น พี่น้องเอ้ย เอาต้นมารวมนำหมู่กัน แล้วก็จดใส่ชื่อใส่เสียงใส่สมุดหัวใหญ่เนาะ ที่เพิ่นสิอ่านชื่ออ่านเสียง ต้นมีไผแน่ พวกทางในก็หลาย โอ้ <laughs> โดย โอ้ ต้นรวม ใผอยากเฮ็ดนำพ่อนำแม่นำญาติพี่น้องก็ได้พี่น้องเอ้ย ไผอยากเฮ็ดนำลาวก็ได้ แต่ทางแม่น้องเชอปาเตอร์เฮ็ดนำลาวเองเนาะ ส่วนเฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็บางคนก็เฮ็ดตอนลงใส่บาตรวันพระวันศีลก็ได้พี่น้องเอ้ย ฮึบ มัดธูปมัดเทียนใส่บ่ตัวนี้ อ้าว ฝากแน่ ฮึบ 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 มัดใส่ให้แน่เด้อ จะได้ถึงอันสวรรค์ชั้นฟ้า <laughs> ใส่ยอดฟ้าวะ ฮึบ มันบ่เห็น มันอยู่ใน มันมืดพี่น้อง ใส่เฮาบอกไผไปให้เพิ่นจดนะเฮ้ย เออ ไปบอกลาวติ โอ้ เต็นท์เพิ่นได้ เพิ่นสิปิวเติมเนี่ย งงเละอยู่ ย่านมื้ออื่น เออ คือมื้อนั้นนะ โอ้ ย่านได้พี่น้อง เต็นท์เพิ่นสิอุ้มไปแล้ว ลมพายุสิอุ้มไปแล้ว จักแล้ว พู้นแล้ว รวมนำเพิ่นพู้นละว่าบ่ เอ้า ว่าเพิ่นไปจดนำหัวเพิ่น
ชื่อน้อยอันนี้นะ
เออ คันติดนำนี่เพิ่นก็บ่ได้มาอ่านได้เนาะ เพิ่นบ่ได้มาอ่านเบิ่งของเฮาแต่ละอัน <laughs> เพิ่นคือสิบ่ว่างปานนั้นน่ะนะ อย่าแหละ เฮาไปจดใส่หัวมันพุ้นแหละ เออ อ่ะ จ้ะพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเรียบร้อยเนาะ เด้อ เด้อ หลังเด้อ เออ ข้าวต้ม คือว่าช่วงสิสุกได้แหละ โดนเติบแหละ ไปซะ ไปเบิ่งข้าวต้มพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางลูกไผ่แล้ว เออ พุ้นแหละ เบิดมื้อแล้ว บ่าย 2 โมงนี่ถือว่าไวเลย เพราะว่าอ่านต้น
โอ้ แม่นคัดอย่างนั้นนี่น่ะ
บ่ เอาเลย มื้ออันส่งสการก็คือว่าถืกเลขกันแซวๆ
บัดลูกไผ่บ่ให้ถืก
เออ บัดลูกไผ่บ่ให้ถืก บ่ ลูกไผ่บ่ได้ซื้อไปจัก
บ่ได้ซื้อ
โอ้ย สาดเนาะ
แซวอยู่หากบ่ได้มัก
สิให้ข่อยด่าแทนลาวบ่ เนาะ บ่ซื้อยังให้ถืก
จิตความใจมากซื้อสินะ
นอกจากลูกไผ่อันบ่ให้ถืกเลขได้ยังถ่ายคลิปเดือกอีกดิ
เออ ถ่ายคลิปเดือก
เราบอกว่าอย่าถ่ายแล้ว
เออ เราบอกบ่ให้ถ่ายจักว่า
โทษปู่บ่ได้ โทษคนถ่าย
โทษคนถ่าย ตัวเองถ่ายบ่เบิ่งเนาะ เออ เป็นได้เจ้ามื้อน่ะ รอดอยู่บ่ ซั่นจังว่าถืก
เออ เราฮู้งาน
เออ เราฮู้งาน เราจักมุม มืออาชีพนั่นน่ะ อันนี้บ่แม่นมืออาชีพ
ถ่ายทั้งก้น เพิ่นต้องถ่ายทั้งหัวทั้งหลังอะ
เออ เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ่ายงานศพมื้อนั้นเหลืองจึงคุจึงครึ่ง ทางแม่น้องเชอรอดอยู่เด้ เออ อยู่ ข่อยเห็นเจ้าล่ะลงแล้ว ข่อยเห็นน่ะแป๊บหนึ่งรถลบ เอ้า ไปไสนี่วะ สงสัยโดนแล้วว่ะ เรียบร้อยแล้วว่ะ ปู่เราให้แล้วว่ะ โทษได้ <laughs> เอ้า สังกะสีโดนชัวร์ว่าบุญก็โทษแล้วว่ะ เออ
ใครได้สามตัวตรงมาเด้อ
เออ แล้วก็โทษอันยังทูบลุกขึ้นมาเองก็โทษเราอีกว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาเรื่องให้คน
มาใส่เรื่องผู้เดียว ประตูมันได้สามตัวตรงนำเพิ่นเสีย
เออ
เรื่องมันซะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดไม้หยังเกาะ
ไม้
ป้าจอย
อันกองบุญ
ไม้กองบุญ ต้องเฮ็ดเดืองอำลามเนาะ
อุ้ย พวกเธอเล่นอะไรกันน่ะ
เอาขี้หมิ่น นี่กลัว
เล่นบ้างดิ
ให้เราเล่นด้วยดิ
หาขูดอยู่ว่าบ่ได้ ได้ขูดไปขูดมาเห็นดีๆ ได้
สูบหลังใส่ก็มีได้เนาะ ออกได้ได้ว่าอะไรบาปไข่แล้ว
หาย่อมคือกัน
ไอ้รอยลองนี่ก็
เออ ส่วนหลายเป็นหน้าที่ลูกไผ่เราเนาะ
เพิ่นว่าให้ขูดแต่ลุ่มขึ้นมาเฮ้ย แม่นบ่ มันยังขึ้นอยู่เกิน
เออ แล้วเฮาสิฮู้จังได๋ว่าทางใดทางลุ่มทางเทิง
เฮาทา เฮาทาตั้งขึ้นเลย
เออ
ตัวก็ตั้งขึ้น มาตั้งนำกัน
เออ แบบว่าเพิ่นบ่ได้กำหนดว่าทางใดทางหัวทางหาง เฮาเฮ็ดเองเฮา
เฮาทาเองเฮา แล้วเพิ่น
เออ เออ รูดขึ้นเด้อ รูดขึ้น
รูดขึ้นนี่
ชีวิตจะได้ขึ้นเกิน เพิ่นว่าซั่น เพิ่นถือมา
มีแต่มื้อนะ
โดย
เฮาก็ตามสาวบุญ
แต่อยากรูดให้เติน
นี่เด้อ ขน้อยลงยันเพิ่นว่าเลย
แล้ว สิบ่ได้ย้อนนี่ สิบ่ได้ก็ย้อนนี่
แต่แรกเพิ่นว่า เออ กำลังสิ
ขอให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาอย่างใดขอให้ได้ดังใจปรารถนา
เว้าเองเด้อเนาะ
ให้ได้ความไข่นางโฮม
อยากได้หยังเว้าเองเด้อ เทวดาเพิ่นก็คือสิว่าบ่ได้ถึงคิวให้เพิ่นให้พรดอก ให้เองซะเพิ่นว่า
แต่เรื่องนั้นนี่ก็
เรื่องแล้ว เรื่องราวนะ
หมู่เอายังทาน่ะ
เหม็น เอาหัวมันโดดก็บ่ได้บ่ แบบถูๆ แล้วจังสิง่ายจังซี่ละ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາທາງສິລະວັດໃຫຍ່ໃຈເຖິງ <laughs> ສິລະວັດໃຫຍ່ ບ້ານໂຄກໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົດຕົ້ນ ຈົດລາຍຊື່ ຈົດເອງອ່ານເອງເນາະ ຈັ່ງຖືກເນາະ ເພາະວ່າຄັນວ່າຄົນໜຶ່ງຈົດແລ້ວເພິ່ນໄປອ່ານແລ້ວເພິ່ນຊິໃຫ້ອອກໃໝ່ເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ຈົບແລ້ວ.
ຈັກຜູ້ຊ່າງຂຽນນີ້ກໍມາແລ້ວຫະ.
ເຊີຜູ້ລະຕົ້ນເດີ້.
ໂດຍ ນາງລັດສະໝີພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວເດີ້.
ສະໝີຄົນງາມເພິ່ນ.
ສະໝີຄົນງາມ. ເອົາຈົດໄດ້ແມ່ ເຮົາຈະເບິ່ງຢູ່ ຢ້ານເຈົ້າລືມ.
ຢ້ານເຈົ້າລືມຄົນງາມວ່າຕິ.
ມັນຊິ
ມັນສຸດຫຼາຍແລ້ວລືມໄດ້ດິ.
ຈະຟັງກັນ ຈະຟັງກັນ.
ບໍ່ຊິຈົດນີ້ກໍເອົາໜຶ່ງຕົ້ນເນາະ. ໜຶ່ງຕົ້ນ.
ຂອງແມ່ມີເຮັດໃຫ້ປູ່ກໍຕົ້ນໜຶ່ງ.
ລາຍມື.
ມັນມະນຸມະນວຍແລ້ວນີ້.
ມະນຸມມະນວຍແລ້ວ ແລ້ວອ່ານບໍ່ອອກນະຫະ. ເບິດແລ້ວ.
ແລ້ວກໍຊິຜູ້ຝຶກແລ້ວນີ້.
ຜູ້ຝຶກ.
ນາງໄກ່ພອນໜຶ່ງຕົ້ນເນາະ.
ຕົ້ນໜຶ່ງ.
ຕົ້ນດຽວເນາະ ນາງໄກ່ພອນນີ້ເນາະ.
ນາງສົມໄຊກໍເຮັດໃຫ້ປູ່ຕົ້ນໜຶ່ງ ກັບນາງມຸກກໍເຮັດໃຫ້ປູ່ຕົ້ນໜຶ່ງ.
ເອົາໄດ້ນະ ສົມໄຊ ສົມໃຈແຕ່ນາງໄກ່ພອນ ນາງໄກ່ພອນ ໄກ່ພອນ.
ໂຊເລກັນລົງຊື່ລົງສຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປດເກົ້າຕົ້ນ ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເຮືອນເນາະ. ປາໂທ້ ເທີມືເລີຍ ຂະໜາດເຮົາເຮືອນລະຕົ້ນ ເຮົາເພິ່ນຍັງງົງ ເພິ່ນແປດຕົ້ນວ່າ ປາໂທ້. ໂດຍ ລັດສະໝີຕົ້ນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍນາງຄຳເມີຕົ້ນໜຶ່ງ ລັດສະໝີຕົ້ນໜຶ່ງ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງສິລະວັດໃຫຍ່ເພິ່ນ ໂອ້ໂຫ ເອີ້ນຊື່ມາເລີຍ. ໄປ ບອກເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໄປເບິ່ງທາງຄົວເຮົາພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫຍັງ ມີຫຍັງໃຫ້ເຮັດໄປ ຄືຊິແກງໜໍ່ໄມ້ເບິ່ງຊົງນີ້ເນາະ. ເອີ ແກງໜໍ່ໄມ້ກັບສຸມໄຟໃສ່ໝໍ້ເຂົ້າຕົ້ມຫັ້ນແຫຼະ ຢ້ານມັນແຕກຕື່ນ. <laughs> ເອີຍເນາະ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ແມ່ເຊີຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ເອີ ມີນະ ໂດຍເນາະ ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເບິ່ງທາງຄົວກັນ. ຜູ້ທາງນີ້ກັບປະເຕີ ເພິ່ນຕຳບັກຫຸ່ງ ປະເຕີ ແວະມາທາງນີ້ ເຈີດເຂົ້າມາທາງນີ້ເດີ້ ດີກວ່າ ຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
เรียบร้อยไปภารกิจหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอีกช่วงแลงแล้วบาดนี้เนาะ ไป ลาแล้ว ลาแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ
ปูสาดแม่
นี่ นี่ต้มมาแล้ว เพิ่นสิผึ่งไว้บ่ คือเพิ่นใส่นั่นเด้อ อยู่ในเพิ่นละเพิ่นว่า ทางนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าว <laughs> ครัวตีกันแล้วพี่น้องเอ้ย